นะก็อยู่ผมเสี่ยวมาค่าอีกแล้วนะก็นะวันนี้จะมาเล่นนะมินิเกมนั่นเองนะเก้าผมนะก็วันนี้จะมาเล่นมินิเกมนะวันนี้จะมาเล่นมินิเกมนะเล่นมินิเกมนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับ วิดีโอที่ล้างมินิเกมนะครับสีแดงนั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีคนมาดูคลิปผมแต่ผมก็กลับพยายามกลับมาดูเลยนะครับผมเดี๋ยวที่เตรียมก่อนตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกมนี้สีแดงนะครับผม สีแดงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวลิงก์คลิปมันจะมาตรงนี้เองนะครับผมก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมมันจะขึ้นมาตรงแถวๆนี้นะครับผม โอเคนะครับมันก็จะรอมันนะครับผม คราวนี้ผมจะมาล้างคะแนนสีแดงล้วนๆเลยนะครับผมนะ สีแดงไม่มีคนมายังไงก็จะล้างคะแนนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะเพราะผมแค้นมากนะครับผมนะสีเขียวก็เหมือนกันที่กัน มาแล้ว สีแดง นะครับผมนะนะครับนะ โอ้ด่านแบบนี้ด้วย โอ้โหแบบนี้นะ มาเริ่มกันเลยนะครับผมนะ ผมนะครับผมนะ โอ้ไม่เป็นไรนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ มาที่เกมแล้วนะก็คือนี่เลยนะ ผมมาเนี่ย ผมไปผมก็ต้องใช้เลยนะครับผมนะ เออที่เดียวนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะแลกบล็อกอย่างเดียวนะครับผมนะ นะ เฮ้ยเล่นแบบนี้ง่ายดีว่ะ นะ งั้นนะเล่นแบบนี้มันง่ายดีนะคุณผู้ชม แบบผมก็เลยมาเล่นแบบนี้ไงนะครับผมนะผมลองมาเล่นแบบ ใช้นี้เอานะครับผม ปุ๊บ เอาแค่นี้นะครับผมนะแล้วก็แลกชุดโอ้ไม่นะครับผมนะ แล้วก็เอาแอคแท็กบวก5นะครับผมนะแล้วก็เอานี่เลยแอคแท็กบวก3นะครับผมนะโอเคนะก็เนี่ยก็ไปที่เนี่ยชุดเกราะโอเคไม่เอา ก็นะครับไปที่นี่เลยนะครับผมนะสีแดงนะครับมีคนเดียวนะครับใช่ไหมครับนะสีแดงมีคนเดียวนะครับผม ก็นะครับผมนะ เอานี่เลยนะครับผมนะ เอามา นะครับผมนะ ปึ๊บ โอเคนะครับผมนะ เราได้มีการทำ เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ กินน้ำนะเดี๋ยวเราจะต่อบล็อกไปเลยนะครับผม ทำไมบล็อกมันชอบหายวะเนี่ย โอเคเนี่ยไม่หายแล้วนะโอ้ยลืมคุมเตียง งำนะ ลืมคุมเตียงในจังหวะนี้ เฮ้ยเอ้ยจะตกตาย งานลืมคุมเตียงเลยคุณผู้ชม จ่อยังไง เนี่ยนะมีบล็อกอยู่นะครับผม นะ ของหายก็ไม่สนนะตอนนี้นะเราจะ ฆ่าสีแดงอย่างเดียวนะครับผมนะแล้ว ลิงก์อันนั้นผมก็จะแปะไว้ใต้ข้างบนเลยนะครับผมมา ไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมสีแดงที่มาทำผมนะครับผมนะผมก็จะไปฆ่ามันนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้เล่นมินิเกมเสมอไปนะผมคลิปผมอาจจะมีแบบการล้างแค้นนะครับก็ ครั้งนั้นล้างแค้นสีเขียวนะครับผมนะคราวนี้ก็จะมาล้างแค้นสีแดงนั่นเองนี่ครับผมนะ อะไรวะสีแดง สีแดงอยู่ไหนเนี่ย นะ ไปดูก่อนนะครับผม ต้องหาสีแดงนะครับผมนะ นั่นเหรอสีแดงไม่ใช่นะครับผมนะ สีแดงอยู่ไหนโอ้นั่นไง ใช่ไหมไปด้วย สีแดงสนุกแน่เพื่อน ใช่ไหม จริงๆด้วยผู้ชม ว่านั่นคือสีแดง เคลนนะครับผมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็จะฆ่าสีแดงอย่างเดียวนะครับผมนะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่นานนะครับผมนะ บล็อกไม่พอนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยวเรากลับฐานกันก่อนนะครับผมนะ เอ้ย โอ้ย จังหวะนี้เอ้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเราสามารถแลกของใหม่ตอนนี้เราสามารถแลกแค่บล็อกได้เลยนะครับผมนะ พอเราแลกแค่บล็อกแล้วนะครับเราก็จะแลกพวกเหล็กเลยนะครับผมนะเอาเหล็กมานะครับผมนะ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เร็วนะมา กีนับได้เหล็ก2ก้อนเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะเอาบล็อกเลยนะครับผมนะ ไปนะครับผมนะ ปึ๊บ เอามาเลยนะครับผมนะ ปึ๊บ เอาแค่นี้นั่นเองนี่แก้วผมนะน่าจะพอนะครับผม สีแดง เจอแน่นะครับผม ผมจะล้างแค้นคืนให้สุดชีวิตเลยคอยดู งับนะว่ามันชอบหายเป็นนี่อะไรก็ไม่รู้นะ สีแดง ลงมาแล้ว เออโอ้นี่ จะมาเล่นเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน อุ้ยมันไปแล้ว คอยผมล้างแค้นด้วยตัวเอง นั่นแหละดีมากนะโอเคสีแดงเรียบร้อยแล้วเย่ ตายแล้วเพื่อนนะก็สำหรับจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับผมเพราะว่าสีแดงผมได้จำกัดสีแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดีใจแล้วเนาะโล่งออกแล้วนะครับสำหรับสีใครผมยังไม่ได้จำกัดทิ้งนะครับก็ผมก็ไม่รู้นั่นเองนี่กล้าผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ดูเนาะใครมาจำกัดก็กำ นั่นแหละอันเดียวกันนะก็เอาไปเท่านี้แล้วกันนะก็ดีใจนะที่ผมสามารถฆ่าทีมที่ผม เคยโดนมาแล้วนะก็เอาให้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับเพื่อนฝูงใครชอบกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครที่ผมยังไม่ได้นะครับนะสีอะไรที่ผมยังไม่ได้ล้างแค้นคืนก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแดงเขียวน้ำเงินเหลืองอะไรว่าไปแล้วสำหรับวันนี้ไปเลยครับเพื่อนฝูง